ครับ สวัสดีครับ ผมลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็เดินเดินครับ ดูไปดูไปดูพันไม้พืชบนพื้นดินนะครับ แล้วก็พบต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชนะครับ พืชที่ว่าอยู่บนพื้นดินนะครับ ชื่อของเขานะครับ คือ ชื่อของเขาเป็นยิ่งใหญ่ในบาดาลครับ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในบาดาลครับ ใต้บาดาล ไม่ใช่แค่พญานาคนะครับ นะครับ ความเชื่อ พูดความเชื่อกันก่อน อันนั้นของยักษ์นะครับ ความเชื่อของพราหมณ์สมัยโบราณนะครับ เขาจะเอาต้นไมยราบนะครับ ไมยราบ แล้วก็ต้นปราบหรือว่าหญ้าปราบ หรือต้นอะไร ที่เมื่อวานผมได้ลงคลิป โดไม่รู้ล้มอ่ะ คือต้นปราบสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคำพูดที่ว่าใส่เข้าไปข้างในด้วยนะครับ คือต้นไมยราบนี่คือชื่อยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ใต้บาดาลนะครับ ที่เขาเอามาผสมเป็นดินขับของข้าวหลามของพรานสมัยก่อน เพราะว่ายักษ์ไมยราบนี้ จะมีคาถาสะกดทับอยู่นะครับ สะกดทับยังไงล่ะ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ยักษ์ไมยราบเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์นะครับ นี่คือต้นของไมยราบนะครับ เรามาดูกันดีกว่า นี่คือต้นไมยราบ ต้นหุบเนี่ยครับ แล้วแต่มันก็จะหุบเนี่ย นี่ ขอเด็ดสักหน่อยนะครับ ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกของมันเนี่ย ดอกสีม่วงปนๆ ขาวหน่อยๆ นะครับ <laughs> ผมก็ไม่ นี่นะครับ คือที่เขานำมาทำเป็นมวลสารในปืนของเขา ปืนพรานสมัยโบราณ คือไว้สะกดที่สิ่งที่ไม่ดี หรือว่าขับไล่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ คือว่าหญ้าชนิดนี้มีชื่อไมยราบนะครับ เป็นชื่อของยักษ์ที่มีฤทธิ์ใต้บาดาลนะครับ ชื่อไมยราบนะครับ คือยักษ์ชนิดนี้มีฤทธิ์มากนะครับ สามารถสะกดทับได้นะครับ คาถาอาคม เขาเรียกอาคมสะกดทับของยักษ์ไมยราบ ยักษ์ไมยราบก็จะมีชื่อตามต้นไม้ต้นนี้นะ ต้นพืชต้นนี้คือต้นไมยราบนะครับ มันเป็นพืช ชนิดนี้มันมีสรรพคุณนะครับ แต่ว่าผมก็บอกไม่ได้ว่าสรรพคุณอะไรนะครับ นะครับ บอกได้แค่ว่ามันมีชื่อเหมือนกับยักษ์ที่มีฤทธิ์ใต้บาดาลนะครับ นะครับ เป็นอะไรครับ อะไร มัจฉานุษย์ มัจฉานุษย์อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ ยักษ์ตัวนั้นคือยักษ์ไมยราพผู้มีฤทธิ์ใต้บาดาลนะครับ มีคาถาสะกดทัพได้ เราก็มารู้จักนะครับ วันนี้ก็มารู้จักหญ้าไมยราบกับยักษ์ผู้มีฤทธิ์ใต้บาดาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปเสิร์ชดูได้นะครับ ว่ายักษ์ที่ชื่อไมยราบนั้น ใช้อะไรเป็นอาวุธ และก็มีอาคมอะไรที่ว่าเข้มขลังนะครับ <laughs> นะครับ ความเชื่อของพราหมณ์สมัยก่อนก็จะนำมานะ ความเชื่อนะครับ คืออาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ คือบางทีความเชื่อของคนสมัยก่อนนี่ก็มันผูกโยงกับนะ ความเป็นอยู่ยังไงนะครับ ความเป็นอยู่พื้นเพวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ร้อนมากนะ ผาหินนะครับ ผาหิน <laughs> ก็เห็นพอดีว่ามันเห็นนี่ ต้องไปดูในยักษ์ในรามเกียรติ์นะครับ รามเกียรติ์จะมียักษ์ที่ชื่อว่า ไอ้นี่อะไร ไมยราบนะครับ ผู้มีฤทธิ์ใต้บาดาล มีอาคมสะกดทัพนะครับ ถือกระบองหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ เอา วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไมยราบผู้มีฤทธิ์ใต้บาดาล มีคาถาสะกดทัพนะครับ เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ พร้อมกับต้นไมยราบผู้มีฤทธิ์ใต้บาดาลสามารถสะกดทัพได้นะครับ ขั้นตอนยังไงก็แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ